สวัสดีครับ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้า ดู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  ลูกชายตื่นขึ้นมาสดชื่นเหมือนเดิม สดชื่นเหมือนเดิมครับ ดู ดู เด็กจอมพลังมาอีกแล้ว ตื่นขึ้นมาจอมพังนะคะแม่ จอมพัง จอมพัง เพชรจ้าจอมพัง จอมทำลาย เอาอีกแล้ว ดูดู ดูเล่นวิธีไหน เอา เอา มีความสุข ตื่นขึ้นมาก็มีความสุขเหมือนเดิมนะคะแม่ สดชื่นร่าเริงเหมือนเดิมครับผม ผมแข็งแรงเหมือนเดิม ดูเพชรจ้า ตื่นขึ้นมาไม่พัง ไม่ใช่เพชรจ้านะครับ ฮั้วสิพังแล้วนะ ฮั้วสิพังแล้วนะ รั้วจะพังแล้วนะครับ สนุกมาก เล่นคนเดียวครับ ผมก็เล่นอยู่คนเดียวแบบนี้แหละทุกวันครับ ไม่มีเพื่อน ไม่มีพี่ ไม่มีพี่ชายเล่นด้วย พ่อลือก็ไปตัด ไปปลูกหญ้าทุกวัน ไม่มีเพื่อน ผมก็เล่นอยู่คนเดียว แม่น้อยหน่าก็บ่เล่นกับผมเลย ดูแม่น้อยหน่า คุณแม่หาเรื่องขู่ ขู่กินอย่างเดียว หงุดหงิด หงุดหงิด ลูกชายไม่มาหา เอ้ย เฮ้ย เอ้ย อู้ อู้ กะละมังง่วมหัว ละอ่างง่วมหัวก้น เอาบอล เตะบอลเร็ว เร็ว เร็ว เตะบอล เตะบอล ลูกบอลอยู่ไหน เตะ จ้า เตะบอลเร็ว เร็ว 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 ว้าย เตะออกไปแล้ว ผู้ใดจะเก็บให้นั่นฮะ ใครจะเก็บได้ เอา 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 ใครจะเก็บให้ หาเรื่องออกก็ เออ เออ ดู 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 เอา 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 เล่นเลย เล่นเลย จะเล่นแบบไหนเล่นเลย สนามฟุตบอล สนามฟุตบอล เอา เอา เตะ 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 เอา เฮ้ย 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 เอา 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 เตะซ้าย เตะขวา เอา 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 สนามฟุตบอลเล็กๆ เอา เอา เอาเลย เอาเลย เอา เอา เตะ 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 อุ้ย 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 ตีลังกา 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 สุดยอด สุดยอด ความมัน ตีลังกาแล้วนั่น นั่น โอ้ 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 สิดันไปทางไหนอีก สิดันไปทางไหนอีก สิดันไปทางไหน สิดันไปทางไหน โอ้ เด็กขี้ดื้อ นั่น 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 เอา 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 ดู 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 ความแข็งแรง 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 เอา อย่าไปส้นเสาหักเด้อจ้าเอ้ย อย่าส้นเสาหักเด้อนะ เสานั่นจะล้มแล้วได้นั่น เสาจะล้มแล้วนั่นน่ะ อย่า อย่า อย่าไปส้นเสา เอา เอา อืด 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 ไปแล้ว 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 พลัง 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 เจ้าจอมพลัง อืด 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 เป็นของเล่นไปแล้ว อ่างน้ำเป็นของเล่นแล้ว อย่าให้แตกเด้อ แตกบ่ได้เล่นน้ำเด้อจ้า เออ เออ ถ้าอ่างแตกบ่ได้เล่นเด้อ อืด เอา เอา อืด อืด โอ้ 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 ย่านแต่เสาตัวนี้ล่ะมันสิหักนี่ เสียวมาก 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 เสาล้มนี่ก็ โอ้ สุดยอดเลย ไปทั้งแผง ขึ้น ขึ้น ดู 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 แม่น้อยหน่า แม่น้อยหน่า เอ้า เอ้า คุณแม่ก็คึกเหมือนกัน เอา ดู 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 คุณแม่เห็นลูกเล่นก็อยากเล่นด้วย เห็นลูกชายเล่นก็อยากเล่นด้วย เฮ้ย เอา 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 ดู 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 น้อยนะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ ดู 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 คุณแม่ก็หาเรื่อง อย่า แผงจะล้ม แผงจะล้ม บ่เอา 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 บ่เอาแล้ว บ่เอาแล้ว ฮั้วสิล้มแล้วนี่ รั้วจะหัก รั้วจะพังแล้วนะ ไม่เอานะครับ เล่นเบาๆ เล่นเบาๆ คุณลูกเล่นเบาๆ ลูกชายครับ เล่นเบาๆ ครับ อย่าเล่นรุนแรง เสียว เสียว เล่นรุนแรง เล่นรุนแรง แม่หน่อยเสียว อุ๊ย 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 มา อุ๊ย อุ๊ย ทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ บ่ต้องเลย บ่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง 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 เดี๋ยวเสาสิล้ม ฮั้วสิหัก ฮั้วสิหัก พ่อลือไม่อยู่นะ พ่อลือไม่อยู่ พ่อลือไปปลูกหญ้า เดี๋ยวเสาล้มนี่แล่นออกคอกมานี่ก็ โอ้ อุ๊ย อุ้ย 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 ดู ดู ตุ้ม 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 ไปแล้ว ไปแล้ว อย่าเตะออกนอก โอ้ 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 อุ้ย อุ้ย ไม่มีคนเล่นด้วยก็สนุกเหมือนเดิมครับ ไม่มีคนเล่นด้วยผมก็สนุกเหมือนเดิมครับ มา ดันมา ดันมา เร็ว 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 ดันถังมาทางนี้ ดันมาทางนี้ บ่ให้ดันไปพู้น ดู ดูคุณ อ่ะ แม่น้อยหน่า แม่น้อยหน่าหาเรื่อง แม่น้อยหน่าหาเรื่องแล้ว แม่น้อยหน่าก็หาเรื่องเหมือนกัน เอา เร็ว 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 อู้ อุ้ย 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 อะไรครับ อะไรครับ อะไร ฮะ อะไร อะไรมาฟ้องแม่ เอา เอาอะไรมาฟ้องแม่ เป็นหยัง เป็นไรเนาะ เป็นไรเนาะ ดูความดื้อความน่ารักนะคะแม่ ตุ่ม น้อยนะ น้อยนะ คุณแม่จะตีเหล็ก จะทำลายเหล็ก จะทำลายของ ลูกชายก็จอมพังไปแล้ว มา เอามา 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 เร็ว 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 แม่น้อยหน่าก็อยากเล่นเนาะ อยากเล่นกับลูกชาย อย่า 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 นั่น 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 โอ้ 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 โอ้ย หยิบก็ได้นะคะแม่ ใช้เท้าหยิบลูกบอล ลูกบาส ฉลาด เด็กน้อยฉลาด อย่าไปวนอยู่แต่ช่องหม่องนั้นเลยนะ มาเล่นไกลๆ ก็ได้นะ เดี๋ยวสิลอยลอดออกช่องนั้นก็โอ้ จ้า อย่าไปวนช่องนั้น ออกมา เร็ว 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 อย่าวน อย่าวน ดึงออก ดึงเข้ามาวะ อย่าล้อรถอะ ดึงเข้ามาวะ เอาเข้าได้บ่ เข้าได้ไหม เข้าได้ไหม เออ เก่งมาก เก่ง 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 สุดยอด หาหยังอีก วนอยู่แต่แถวช่องนั้นเลยนั่นน่ะ ช่องอันตรายนั่นน่ะ ช่องอันตราย ถ้าหักไม้อีกรอดออกไปได้เลยนั่นน่ะ วนเวียน ก็เลยจะซ่อมก็ไม่ได้ซ่อมสักที ดู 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 ถ้าหลวมตัวออกไปได้เลยนั่นน่ะ เป็นยังไง เมื่อยหรือบ่ หือ เมื่อยหรือบ่ เหนื่อยยัง อย่า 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 ดู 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 เอา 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 ความพยายามจะออกคอก ถ้าเสาล้มออกได้ทันที มานี่ เร็ว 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 มากินกล้วย เร็ว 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 จ้า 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 มาเด้อ มาเด้อ เออ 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 กล้วย กล้วย เร็ว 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 เอา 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 เร็ว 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 มาแล้ว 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 เอา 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 เร็ว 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เอา ครับ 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 คือคัน คัน คัน คันหยัง หือ คันหยัง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เรา ช่องแม่น้อยหน่าพลอยเพชรจ้าแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ